สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็มาเก็บขยะนะคะ
แต่พี่น้องรักนี่หอบเลย
ปอคะ สวัสดีค่ะปอคะ ปอคะสวัสดีก่อนค่ะ มาทักทายแม่เหรอลูก เจ้าอ้วนของเรานะคะ อยากเล่นกับแม่ควานนะคะโอ้วิ่งไปละ ฮึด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  ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ที่เลือดเป็นก้อน
ขี้เริ่มเป็นก้อนแล้วนะ
กินหญ้า
อ๋อเริ่มกินหญ้าแล้วนะคะพ่อควานบอกว่า น้องโอปอก็ เริ่มขี้เป็นก้อนแล้วนะคะนั่นได้เนาะขี้เขา นะคะพ่อควานจะมาทำความสะอาดนะคะ
ครับ ลงเงา ทำไม่ได้มูมัน
นะคะน้อง โอปอก็วิ่งซนนะคะ กวนพ่อควานอยู่นั่นแหละค่ะ นี่ก็ ด่านสุดท้ายนะคะคือมาเก็บขยะ เก็บเศษอาหารนะคะของน้องช้างของเรานะคะจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายคือแม่ไพลินกับน้องโอปอนะคะ วุ้ยวุ้ยอยากเล่นนะชี ฮะอยากพาแม่พาวิ่งแน่ นี่วิ่งมาอึ๊บอึ๊บ นะคะอยากวิ่งเล่นฮึบฮึบฮึบเอาไปทางนี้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  อ๊บอ๊บอ๊บ อยากพาแม่ควานวิ่งเล่นนะคะมาแล้วฮึบฮึบฮึบ หนึ่งสองหนึ่งสองมาทางนี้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  เหนื่อยแล้วปอเอ้ยแม่เหนื่อยแล้วลูก แน่แน่ แม่เหนื่อยแล้ว หนูวิ่งเล่นคนเดียวเลย อันนั้นนั่นนั่นนั่น อันนั้นนั่น น้อง5 เดือนแล้วนะคะ อันนี้ดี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 19 20 21วันนี้22ไหม21เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่21 20 21 5 เดือนกับ2 วันนะคะ ตีตูดตีตูดตีตูด อยากวิ่งเล่นนะคะน้องอยากวิ่งเล่น เข้ามาชวนแม่ควานจะพา น้องวิ่งเล่นนะคะ ฮะ พาพ่อควาน มาทำความสะอาดคอกช้างนะคะ
ยายแมวโตใจนะยาไม่ใช่ บรรยายให้มาให้ด้วยอะไร
เนี่ยค่ะ จะรักษาความสะอาดมากๆเลยนะคะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ โอปอไม่กลัวเลย โอปอไม่กลัวเลย <laughs> เล่นน้ำเฉย ตอนนี้ก็ พ่อควานนะคะ จะพาน้องโอปอนะคะ ไป อาบน้ำนะคะ เล่นน้ำ อาบน้ำตอนเช้าแล้วก็กินน้ำด้วยนะคะ ทุกเช้าก็จะมีพนักงานนะคะมา จะมาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แซ่บบ่ปอน้ำมัก <laughs> หิวน้ำแล้ว
อ่า มามา ถอย
หมุนติวติวเลยเนาะ
มา ถอย มามามา เดี๋ยวมาเวียน มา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 ขึ้นมา ลูก มา
ดูเจ้าอ้วนของเรานะคะ เล่นน้ำ ไพลินหน้ายังไม่เปียกเลย ดูโอปอทำตาเหลือก
ถอยพี่ถอย
เนี่ยนะคะภารกิจสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมาอาบน้ำให้แม่ไพลินนะคะตอนเช้า แล้วพาน้องโอปอมาอาบน้ำกินน้ำนะคะ
มาเอามา
พอตำตาเหลือกแล้วปอนะ
มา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  พี่เลยมาถอยมาถอย มา มาลงมามา ถอยมา ไปใส่ถอยมา
อาบน้ำบ่ท่านได้สะอาดซ้ำ
ถอยพี่ถอย เลย ถอย
โอปอ
ถอยมา ข่าวกันนอนมามามา มา
หนูยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ
มา
แม่เอิ้นแล้ว
มา มา เห็นไหมเห็น
หน้ายังไม่เปียกเลย
มา
มาเทนมา
มา
ถอยถอยมาถอยมาถอยมา ถอยถอยถอย
มามาเห็น มา
จะพาลูกเข้าคอกอย่างเดียวเลยนะคะ เอ้ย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  ระหว่างรอน้องเพทายนะคะเอ้ยน้องโอปอกับแม่ไพลินนะคะ ก็มาถ่ายพลายเบิร์ดก่อนนะคะ กับแม่ไพลินก็จะเดินมานะคะ ตรงนี้ก็ เดินอ้อมนะคะอ้อมสระ อ้อมบ่อน้ำใหญ่เนี่ยนะคะ เดินออกกำลังกาย น้องเพทายก็กำลังมาแล้วนะคะเอ้ยน้องโอปอพูดผิดตลอดเลย น้องโอปอกับแม่ไพลินก็กำลังเดินออกมานะคะ พาเดินเล่นนะคะช่วงเช้านะคะ หนึ่งรอบนะคะ ก็ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เดินเล่นนะคะ โอปอวิ่งนำหน้าแม่ไพลินตลอดเลยนะคะ น้อง ดีใจนะคะที่ได้เดิน ออกมาเปิด สู่โลกภายนอกนะคะ วิ่งนำคุณแม่ตลอดเลยนะคะ เจ้าอ้วนของเรานะคะวันนี้พ่อควานก็ได้พาเดินออกกำลังกาย ใกล้มาถึงเราแล้วนะคะ เดินนำแม่ตลอดนะคะหนูไม่เดินแล้วค่ะหนูวิ่ง หนูวิ่งเอาเลย เดินง่ายกว่าเดิมไหม นะ เป็นไงปอลูก
รู้ว่าผิดตัวเองไม่กล้ายืนผ่านเนี่ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เพราะมันผิดตัวยัง
ลูกมีเซวิ่งจนเซเนาะปอเนาะ รู้สึกว่าลูกจะนำแม่นะคะ
นั่นลงเลยว่าดี
น้องใบบุญนะคะเช็คนี้น้องใบบุญ ใบบุญเข้าโรงเรียนนะคะใบบุญ แล้วก็จะมาอยู่ที่ซุ้มช้างนะคะ เดี๋ยวรอน้องโอปอกับ แม่ไพลินมานะคะ ค่ะเดินออกกำลังกายเสร็จก็ มากินน้ำนะคะ
มา
ส่งสายยางให้พ่อควานแล้วนะคะ พ่อควานก็จะมาอาบน้ำให้อีกรอบนึงนะคะพอดี อาบน้ำเสร็จแล้วก็พาเดินออกกำลังกายนะคะพาเดินเล่นอ้อมบ่อน้ำนะคะ ก็จะมาอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกินน้ำแล้วค่อย พักผ่อนที่ซุ้มต่อนะคะ
เนี่ย นี่หยาเด้เล่นน้ำนี่หยา แล้วเนี่ยหน่อยก็ตาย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 แท่งตายเลย
<laughs>
แท่งไม่หน่อยเด้อ
กวนเหล้า
เอา ถอยถอย
โอปอก็จะกินน้ำนะคะโอปอก็จะหิวน้ำเหมือนกันนะคะเมื่อกี้เดินออกกำลังกายเดินเที่ยวก็กระหายน้ำเนาะ
ถอยถอย เอา
ให้ปอกินน้ำด้วย
ถอยวินถอย
ปอหิวน้ำปออยู่ทางนี้ ปอหิวน้ำอ่ะทางนี้ลูกน้ำอยู่ทางนี้ถอย
วิน
หิวน้ำ
ไปครับ บ้านเฮาบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
เป็นจังไดคน
คนบ่เป็นหรอวะ คนขับน่ะ นั่งอยู่เทิง นั่งอยู่เทิง
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ